เริ่มต้นที่มุมปากก่อนเลย ทำแบบนี้ขึ้นลงสิบครั้ง แล้วก็เริ่มที่คาง หนึ่ง สอง สาม ขยับ หนึ่ง สอง สาม ขยับ ไปจนสุดกราม แล้วค่อยๆหมุนกลับลงมาตั้งต้นใหม่ ที่ตรงมุมปาก ทำขึ้นลงสามรอบ เมื่อครบแล้วเราจะทำการล็อกกล้ามเนื้อเพื่อยกพวงแก้มแบบนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆรูดขึ้นมา จะสะดุดกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ให้ดันขึ้นแล้วกดแช่ไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วค่อยๆถ่ายน้ำหนัก หมุนลงมาตั้งต้นใหม่ที่คาง ให้ทำการล็อกยกพวงแก้มแบบนี้สามครั้ง แล้วจึงย้ายข้าง ท่านี้จะช่วยยกพวงแก้ม ลดกรามและเหนียง ทำอีกข้างจนครบ ก็มาจบที่วนรอบปากอีกสิบครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆขยับขึ้นหน้าผาก จังหวะการหมุน หนึ่ง สอง สาม ขยับ หนึ่ง สอง สาม ขยับ กดและรูด จะช่วยลดริ้วรอยที่เป็นลักษณะเส้นๆแบบนี้ จะช่วยได้เยอะมากเลย ทำไปซ้ายขวาสามรอบ แล้วจะมาจบที่ท่าพักแบบนี้นะคะ ลงน้ำหนักนิดนึงค่ะ